5 978 085 ออกรางวัลที่5ครั้งที่5 712 568 712 568 ออกรางวัลที่5ครั้งที่6 522 562 522 562 ออกรางวัลที่5ครั้งที่7 178 623 178 623 ออกรางวัลที่5ครั้งที่8 548 335 548 335 ออกรางวัลที่5ครั้งที่9 657 205 657 205 ออกรางวัลที่5ครั้งที่10 914 952 914 952 ออกรางวัลที่5ครั้งที่11 851 788 851 788 ออกรางวัลที่5ครั้งที่12 120 215 120 215 ออกรางวัลที่5ครั้งที่13 475 758 475 758 ออกรางวัลที่5ครั้งที่14 640 745 640 745 ออกรางวัลที่5ครั้งที่15 129 718 129 718 ออกรางวัลที่5ครั้งที่16 732 420 732 420 ออกรางวัลที่5ครั้งที่17 363 954 363 954 ออกรางวัลที่5ครั้งที่18 558 715 558 715 ออกรางวัลที่5ครั้งที่19 062 139 062 139 ออกรางวัลที่5ครั้งที่20 994 561 994 561 ออกรางวัลที่5ครั้งที่21 365 43